เอาวันนี้นะครับพวกเราเนี่ยอยู่ม.6 กันละพวกเราเริ่มคิดกันหรือยังครับว่าเราอยากจะเป็นอะไร อยากทำอาชีพอะไรกัน
วิศวกรเลยครับครูผมอยากตามรอยพ่อครับ
หนูอยากเรียนอักษรศาสตร์ค่ะครูเพราะว่าหนูอยากอ่านนิยายภาษาอังกฤษให้เก่งขึ้นค่ะ
เยี่ยมเลยครับทุกคน เดี๋ยววันนี้เนี่ยครูอยากให้พวกเราเนี่ยลองเขียนสิ่งที่เราคิดไว้ในอนาคตอาชีพที่เราอยากจะเป็นนะครับ ลงในกระดาษที่ครูแจกให้อ่ะ แจกกระดาษให้เพื่อนเลยครับ โจทย์ในวันนี้ก็คืออนาคตที่ฉันอยากเป็น แล้วเดี๋ยวพวกเรามาแชร์กันในห้องนะครับ เขียนได้เลยครับ ทำไมออมไม่เขียนอะไรเนี่ย เกิดเหตุการณ์อย่างเงี้ย เราต้องทำยังไงดีเนี่ย งั้นก็ปล่อยไปเฉยๆแล้วกัน อ่ะทุกคนหมดเวลาแล้วครับ ไหนลองแชร์ของตัวเองดูที่ว่าเราอยากเป็นอะไรในอนาคต
หนูอยากเป็นดีไซเนอร์ค่ะ จะได้ออกแบบเสื้อผ้าสวย
ผมอยากเป็นเกษตรกรครับครู ผมอยากเป็นนักเขียนบทแล้วก็อยากท่องเที่ยวไปรอบโลกด้วยครับ
อ่ะแล้วออมนะครับ
เออ
อ่ะไม่เป็นไรครับ บางคนอาจจะคิดได้แล้วว่าอาชีพตัวเองจะเป็นยังไง แต่บางคนอาจจะยังไม่มีก็ไม่เป็นไรนะครับ หมดเวลาครูพอดีเลย เอากระดาษมาส่งครูเลยครับ
และจากคลิปเมื่อสักครู่นี้นะครับทุกท่านจะได้เห็นแล้วนะครับว่าการที่คุณครูเนี่ยได้ปล่อยสถานการณ์ที่คุณครูรู้อยู่แล้วนะครับว่าอาจจะมีปัญหาบางอย่างนะครับที่ทำให้เด็กเขาไม่สามารถอธิบายนะครับถึงว่าเป้าหมายในชีวิตของตัวเองเป็นอะไรอยากเป็นอะไรอยากทำอะไรนะครับถึงแม้ว่าเป็นเรื่องปกตินะครับที่เด็กในหลายๆคนเนี่ยเขาอาจจะไม่รู้ความชัดเจนนะครับว่าอาชีพที่เขาอยากจะเป็นอะไรแต่ว่าสิ่งที่เขาอยากจะทำเนี่ยมันต้องมีฮะการที่เด็กไม่สามารถอธิบายเรื่องนี้ได้เนี่ยก็ถือว่าเป็นประเด็นที่น่าเป็นห่วงเพราะว่าการที่เขานึกไม่ออกว่าเขาอยากจะทำอะไรนะครับแน่นอนเขาก็จะมีแรงจูงใจต่อการทำปัจจุบันให้ดีเนี่ยน้อยกว่าคนที่รู้ว่าอนาคตตัวเองอยากจะเป็นหรือว่าอยากจะทำอะไรหรืออยากจะเป็นอย่างไรให้ดีขึ้นซึ่งการเกิดภาวะแบบนี้นะครับก็เป็นภาวะที่น่าเป็นห่วงพอสมควรเลยและการที่คุณครูปล่อยไปเฉยๆก็อาจจะทำให้เสียโอกาสนะครับในการที่เราจะช่วยเหลือเด็กคนนี้ได้ทันเวลาแล้ววิธีการทางจิตวิทยาเชิงบวกจะทำอย่างไรกับเรื่องนี้นะครับเดี๋ยวหลังคลิปถัดไปเรามาดูไปพร้อมๆกันตอนนี้ขอเชิญชมคลิปถัดไปก่อนเลยครับ
อ่ะหมดเวลาแล้วครับ ทุกคนน่าจะเขียนคำตอบตัวเองไปได้แล้ว โอเค อ้าว ออม แล้วทำไมกระดาษว่างเปล่า ไม่ได้เขียนอะไรเลยเนี่ย ถ้าออมไม่เขียน อะไรลงไปอย่างเนี้ย ครูจะไม่ปล่อยให้หมดคราบจนกว่ากระดาษคำตอบของเธอจะเขียนอะไรลงไป
เฮ้ยแกเขียนอะไรลงไปก่อนก็ได้เดี๋ยวซวยกันหมดห้องอ่ะ
สืบทอดกิจการของป้าที่บ้านเราทำอะไรอ่ะ
ร้านขายอุปกรณ์ก่อสร้างค่ะ
เพราะอะไรถึงเลือกอาชีพนี้ล่ะออม
เพราะครอบครัวทำมาทุกรุ่นค่ะ หนูเป็นรุ่นคนโตป้าบอกว่าหนูต้องรับช่วงต่อ แต่จริงๆแล้ว
จริงๆแล้วอะไรอ่ะ
หนูอยากเป็นนักวาดการ์ตูนมากกว่าค่ะ
นักวาดการ์ตูน มันจะไปรวยได้อย่างไรอ๋อเป็นเด็กดีเชื่อฟังพ่อแม่นั่นแหละดีแล้ว กิจการร้านวัสดุก่อสร้างเนี่ยกว่าเขาจะสร้างมาได้ เรารับช่วงต่อมีแต่ชีวิตจะสบาย อันเนี้ยมั่นคงกว่าการเป็นนักวาดการ์ตูนตั้งเยอะ ตั้งใจช่วยพ่อแม่ไปเถอะออม
และจากคลิปเมื่อสักครู่นะครับทุกท่านก็จะได้เห็นแล้วนะครับว่าการที่คุณครูนะครับไปตอกย้ำนะครับให้เด็กเนี่ยเขารู้สึกว่าเขาไม่มั่นใจนะครับในเป้าหมายหรือสิ่งที่ตัวเองอยากจะทำจริงๆนะครับสิ่งเหล่านี้นะครับแม้ว่าคุณครูเนี่ยอาจจะเชื่อในตัวเองนะครับว่าเรามีทางเลือกที่ดีกว่าให้กับเด็กเราค่อนข้างจะสนับสนุนทางเลือกที่จะทำให้ชีวิตของเด็กเนี่ยราบรื่นได้มากกว่าซึ่งอาจจริงก็ได้นะครับแต่ว่าทางเลือกนั้นเนี่ยมันไม่ใช่เป็นทางเลือกที่เด็กเขารู้สึกอินด้วยไม่ใช่เป็นทางเลือกที่เด็กเขารู้สึกว่าเป็นทางเลือกของเขาการที่เราไปเขียนทางเลือกให้กับเขาหรือไปตอกย้ำทางเลือกให้กับเขาในรูปแบบนี้เนี่ยจะยิ่งทำให้เด็กรู้สึกสูญเสียความภาคภูมิใจในตัวเองหรือว่า self-esteem ลงไปแล้วการสูญเสียความภาคภูมิใจในตัวเองลงไปเนี่ยเขาก็จะไม่สามารถที่จะสร้างตัวตนที่สมบูรณ์ขึ้นมาได้ เขาก็จะไม่สามารถมองเห็นอนาคตที่เป็นไปได้ของเขาจริงๆและแน่นอนสิ่งนี้จะทำให้เขาไม่สามารถที่จะมีความอดทนพยายามกับอุปสรรคที่อยู่ตรงหน้าได้เพราะทางเลือกหรือว่าสิ่งที่เป็นอุปสรรคท้าทายในชีวิตของเขาเนี่ยมันไม่ได้มาจากการเลือกของเขาเองมันมาจากใครบางคนบอกว่าดีแล้วเลือกให้กับเขาเขายังไม่สัมผัสสิ่งเหล่านั้นแล้วจำเป็นไหมว่าเขาจะต้องเลือกตามทางของตัวเองอย่างเดียวก็อาจจะไม่ใช่ทางเลือกนั้นแล้วการหาจุดตรงกลางการหาจุดที่เป็นวิธีการทางจิตวิทยาเชิงบวกจะทำอย่างไรกับเรื่องนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับเรามารับชมไปพร้อมๆกันในช่องแห่งนี้เลยครับสำหรับท่านไหนนะครับที่สนใจนะครับความรู้ดีๆแบบนี้นะครับ24 อุปนิสัยวัยรุ่นสร้างอย่างไรด้วยจิตวิทยาเชิงบวกอย่าลืม Subscribe ที่ช่องของเรานะครับ The Mindset Maker ครับ แล้วไปดูความรู้ดีๆของพวกเราได้นะครับในเพจ Facebook The Mindset Maker เช่นกัน และสำหรับครูท่านไหนนะครับ หรือว่าผู้สนใจท่านไหนนะครับที่สนใจความรู้ดีๆเกี่ยวกับด้านจิตวิทยาเชิงบวก หรือสนใจเครื่องมือทางจิตวิทยาเชิงบวก ไปดูพวกเราได้ครับใน www.mindsetmaker.co ครับ แล้วพบกันในวันพรุ่งนี้ครับ สวัสดีครับ